ถุงเท้ายามเอาไปใส่ก็บ่ท่อกันไปทางไหนดอกเนาะ ไปเนาะ สวัสดีค่ะ คุณสมหมาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณสมหมาย สมหมาย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิไปธุระจักคราวก่อนไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็สิขอลงส่ำนี้ก่อนล่ะขอบคุณหลายๆเด้อน้าทิดเคียนขอบคุณลุงคำหล้าขอบคุณคุณสมหมายขอบคุณผู้ใดอีกเนาะก็สิมีเท่านี้ล่ะเนาะผู้ชมโอ้คุณต้อมคุณต้อมมาแต่ก่อนหมู่โอ้พี่บัวพี่บัวมาแต่ก่อนหมู่กับคุณต้อมโอ้ยแม่บังก็มาบ่เห็นแม่บังจักเที่ยขอโทษขออภัยเด้อแม่บังอ่อนข้อยละว่าเจ้าบ่มาข้อยคาไปนั่นบ่เห็นโอ้ยแม่บังอ่อนมาคือกันตัวนี้มาแล้วมาแล้วนายเพ็ญมาแล้วแม่บังอ่อนเพตาขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังอ่อนเอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณต้อมขอบคุณพี่บัวขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจขอบคุณพลังบวกขอบคุณสายดันเด้อขอบคุณพลังเงียบขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ขอบคุณหลายๆสิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้องขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ค่ะสวัสดีค่ะ